ตื่นเช้าขึ้นมาลูกก็ได้รับฟังข่าวดีว่าลูกได้มีเงินเข้าบัญชีมา 3,000 บาท ลูกก็ขอบคุณพระเจ้าแสดงว่าพระเจ้าได้เลือกลูกมาที่นี่ แล้วคุณยายหน่อยก็ดีมากก็คือว่าไปแล้วลูก
สวัสดีครับผม
มาคุยกับพี่น้อง ผมก็ขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องได้ต้อนรับพระเยซู วันนี้เป็นวันที่พี่น้องมีความสุขมากในชีวิตของพี่น้อง ผมก็อยากจะ บอกเรื่องราวของพระเยซูคริสต์กับพี่น้องว่า วันนี้พี่น้องลืมเอาไป เลยไม่ได้ พี่น้องฟังดีๆนะครับ
ฉันตัดสินใจแล้ว
จะตามพระเยซู ฉันตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซู
ฉันตัดสินใจ
แล้วจะตามพระเยซู ไม่หันกลับเลย
ไม่หันกลับ กางเขนนำหน้าทาง
ทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง กางเขนนำหน้าทางทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง
กางเขนนำหน้าทาง
ทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง ไม่หันกลับเลย
ไม่หันกลับเลย แม้ใครไม่ไปด้วย
ฉันก็จะ
ตามไป
แม้ใครไม่ไปด้วยฉันก็จะตามไป
แม้ใครไม่ไป
สวัสดีค่ะหนูชื่อติ๋มนามสกุลเด่นวันดีนะคะหนูก็มา อยู่ <laughs> ที่กับคุณหน่อย ก็หนูจะมาเล่าเรื่องที่ว่าก่อนที่หนูจะเข้ามาหาพระเจ้า ตอนนั้นหนูก็ไม่เชื่อ หนูก็ไปหาคุณยายหน่อย คุณยายหน่อยก็บอกว่า ลองเข้าไปไหมลูก หนูก็ท้าทายเหมือนกันหนูก็ลองท้าทายว่าพระเจ้ามีจริงไหมวันนั้น หนูบอกคุณยาย ถ้าคืนนี้วันนี้หนูไม่มีทรัพย์ถ้าคืนนี้หนูไปหนูจะลองขอถ้าลูกเป็นลูกของพระเจ้า ลูกจะขอคืนนี้พรุ่งนี้ขอให้ลูกมีทรัพย์ ลูกก็นอน แล้วลูกก็บอกว่า ถ้าลูกได้ทรัพย์ก้อนนี้ลูกจะเข้ามา หาพระเจ้า ตื่นเช้าขึ้นมาลูกก็ได้รับฟังข่าวดีว่าลูกได้มีเงินเข้าบัญชีมา 3,000 บาท ลูกก็ขอบคุณพระเจ้าแสดงว่าพระเจ้าได้เลือกลูกมาที่นี่ แล้วคุณยายหน่อยก็ดีมากก็คือว่า ไปแล้วลูก ไปอยู่กับพระเจ้าครั้งแรกที่ลูกมารับน้ำตอนนั้นลูกแย่มาก คุณยาย รถก็จะโดนยึด ทุกสิ่งทุกอย่างคือไม่มีเงินเลยตอนนั้นหนูก็คิดว่าหนูจะทำยังไงดี ยายก็ เป็นคนพาหนูมาที่นี่ ครั้งแรก หนูก็มา หนูกลับไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง ยายก็สอนหนูว่าให้อธิษฐานลูกสิ่งที่จะได้เข้ามาในชีวิตเรา หนูก็อธิษฐานขอให้หนูผ่านพ้นไปด้วยดี เอาก็พูดง่ายๆคือว่าไปทางไหนเขาก็ไม่ให้เลยเรื่องทรัพย์ไปทางไหนก็ไม่ได้ หนูก็คิดมาได้อยู่ที่หนึ่ง เอาล่ะลองไปที่นี้กันเผื่อเราจะได้ ขอให้ลูกได้เถอะพระองค์เพราะว่าลูกไม่ไหวแล้ว ก็ไปที่นี่ปุ๊บ ลูกอะ พี่หนูยืมตังค์ก่อน 5,000 บาทได้ไหม กลับกลายพี่ก็บอกว่า 5,000 บาทพอเหรอเอาไปเลย10,000หนูบอกโอ้โหขอบคุณพระเจ้าหนูเสียงดังตรงนั้นลูกขอบคุณพระเจ้าที่ให้ลูกรอดตายได้ลูกก็เลยบอกว่า ครั้งนี้ลูกว่า พูดเลยว่า ลูกก็ลำบากเยอะแต่ก็มีคุณยายหน่อยที่แนะนำให้ลูกมาตลอดให้ลูกทำดีตลอดพระเจ้าได้อยู่กับเรานะลูก ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ว่าได้อยู่กับหนูค่ะเอเมนค่ะ
ผมแนะนำพี่น้องเพิ่มเติม พระมีบอกว่า พี่น้องต้องสนิทกับพระเยซู ทีนี้ข้อเสนอของผมนะครับถ้าพี่น้องจะสนิทพระเยซูนะ
ก่อนที่จะให้เรา
เจอเลยครับเจอเลยครับ สวัสดีครับ
ช่วยกันนะครับผม ให้เขาเข้ามาเป็น อาณาจักรของพระเจ้าด้วยกัน ก็ เดี๋ยวเราจะ เสร็จจาก รับศีลแล้วเราก็จะมีงานไว้อะไรด้วยนะครับผม ถ้าพี่น้อง ยังไม่กลับบ้านก็ขอเชิญที่จะขึ้นมา ที่นี่อีกนะครับผม เราเป็นการไว้อะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคแล้ว สวัสดีครับผม